นับถอยหลังค่ะสำหรับงานเขาดาวของน้องลิซ่านะคะ ที่จะขึ้นทำการแสดงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ โดยล่าสุดมีกำหนดการนะคะออกมาแล้วน้องลิซ่าจะขึ้นโชว์ในงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า ในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบ นาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบ นาทีนะคะ เป็นไฮไลท์ส่งท้ายปีเก่านั่นเองต้อนรับปีใหม่ก่อนนับถอยหลังเขาดาวขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ นี่ก็คือเป็นกำหนดการนั่นเองนะ แล้วก็ศิลปินอื่นๆที่เพื่อนๆจะไปรับชมกันก็สามารถดูตารางของพี่ๆเขาเหล่านี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้มาส่องเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่าอีกแล้วค่ะ ต่อมาค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นรูปภาพนำมาหวีจ้า จากรายการที่น้องลิซ่าไปออกนั่นเองนะคะ โดยพี่คนที่โพสต์ภาพนี้นะคะ ก็คือคุณเจควิลสันแน่นอนค่ะ พี่เขาคงปลื้มมากๆ เพราะว่าน้องลิซ่าเป็นรุ่นบุกเบิกนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณเจควิลสันนะคะเป็นผู้กำกับนั่นเอง แล้วก็มีหลายอย่างหลายเรื่องมากๆเลยนะที่พี่เขากำกับให้นะคะ น่ารักมากมาย ก็ฝากทุกคนไป engage กันหน่อยนะคะ แม้ว่ารายการจะจบไปแล้วค่ะ แต่ว่ารูปภาพต่างๆ ก็ยังไม่จบเนาะก็จะเป็นเบื้องหลังนะคะ โพสต์ตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะเนี่ยแต่ว่าเหมือนกับเพิ่งเอามาหวีดกันนะคะ หน้าไทม์ไลน์น้องลิซ่าน่ารักมากๆค่ะ คุณครูลิซ่าคนสวย แล้วก็ได้เห็นบทบาทน้องลิซ่าในบทบาทใหม่ๆนะคะ ก็ยิ่งทำให้ปลื้มหนักมากนะคะ ได้เห็นน้องลิซ่าในมุมที่แตกต่างออกไปนะคะแม่ๆต่อมาค่ะพูดถึงเรื่องซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสามนะคะ ดูเหมือนว่าจะมี แปด ตอนนั่นเองนะคะเพื่อนๆอืมรอติดตามชมได้เลยนะคะ โหลด เอช บี โอ กันไว้ได้เลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆใกล้เข้ามาทุกที คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เอ้าใครที่จะไปหาน้องลิซ่านะคะ ช่วงสิ้นปีนี้ก็เคลียร์คิวแล้วก็ตารางต่างๆของตัวเองเอาไว้ได้เลยค่ะ